ดีค่ะพี่น้อง สอบถามผู้รู้แน่จ้า คือเรื่องมันมีอยู่ว่าสามีของข้อยนี่ เขาอะไปเห็นเรื่องเรื่องหนึ่งอยู่ในเฟซของประเทศเขาที่เว้าเกี่ยวกับประเทศเฮา เรื่องที่ว่ารัฐบาลเฮานี่สิเก็บ เหมือนสิเก็บภาษีกับเขาประมาณ 30% ของเงินเดือน หรือของเงินที่ว่า ของเงินเดือนนั่นแหละเนาะพี่น้อง คือมันเป็นความจริงขนาดไหน อันนี้คือทางสามีทางฝรั่งของหลายๆ คนที่เขาคุยกันนี่ เขาเอามาเว้ามาถกเถียงกัน เพราะว่าเขามาอยู่บ้านเฮาจั่งซี้ เขาก็มีการเสียภาษีโดยเขาก็มีการต่อวีซ่า เสียเงินค่าต่อวีซ่า เอาเงินมาใช้จ่ายในบ้านเมืองเฮาเนาะพี่น้อง มากินมาอยู่มาอยากจั่งซี้แหม คือเขามาอยู่แบบซื่อๆ บ่ได้มีการเฮ็ดงอกเฮ็ดงานนะ หันพวกเฮ็ดงานมันเสียภาษีอีกแบบหนึ่ง มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งอยู่แล้ว แต่อันนี้เขาบ่ได้เฮ็ดงาน เขามาอยู่ในบั้นปลายชีวิต แล้วคิดว่าสิต้องเสียเงินให้รัฐบาลของเฮา 30% ของเงินเดือน มันไม่ใช่เงินน้อยๆ เลยเด้พี่น้อง แต่สวัสดิการอิหยังเขากลับไม่ได้อะไรเลย รักษาฟรีก็บ่ได้ อิหยังก็บ่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างเขาบ่มีอิหยังได้ในประเทศเฮาเลย แต่ว่าเขาจะต้องเสียแบบนั้น เรื่องนี้บ่ฮู้ว่าจริงเท็จแค่ไหน หรือว่าระเบียบการออกมาละไป หรือว่าสิออกมาในปีใด หรือมีการได้ประชุมเกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วก็มีการเหมือนกับเตรียมไว้แล้วว่าประเทศใดเป็นข้อยกเว้นบ้าง ประเทศใดบ่เป็นข้อยกเว้นบ้างพี่น้อง มันมีแบบนี้ด้วย แล้วมันเฮ็ดให้เหมือนกับฝรั่งที่เกษียณอายุมาอยู่ในเมืองไทยค่อนข้างที่สิเครียด และก็กลัวมาตรการนี้ที่สุด เพราะว่าบางคนขนาดเดี๋ยวนี้เนาะ บางคนที่มาอยู่บ้านเฮาเงินเดือนเขาไม่ได้สูง ต้องยอมรับก่อนว่าเกษียณมาเงินเดือนบ่สูง ปัจจุบันกินแบบว่าเหมือนกับตอนที่ว่าเอาเงินเข้ามาบ้านเฮา ตอนแลกเปลี่ยนน่ะ ก็เสียไปแล้วประมาณเกือบ 50 สตางค์หรือเปล่าต่อการแลกจั่งซี้แหม ก็เสียตั้งแต่ตอนโน้น แล้วก็มาต่อวีซ่าที่ค่อนข้างยากขึ้น แล้วก็มีการจำกัดสิทธิ์ในการอยู่อาศัย สมมุติว่าเคยอยู่บ้านเลขที่ บ้านสังขะ แล้วสมมุติว่าออกไปเที่ยว ไปเที่ยวข้างนอกกลับเข้ามาก็ต้องมาแจ้ง ตม. แจ้งผ่านออนไลน์ หรือไปแจ้งที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองของท้องที่ คือแบบว่ามีการจำกัดสิทธิ์หลายๆ อย่างในการไปมาหาสู่หยังแบบเนี้ย ก็คือว่าต้องอยู่เป็นที่เป็นทาง แล้วก็มีการแจ้งอย่างถูกต้องโดยตลอด แล้วก็มี ตม. ที่ว่าเป็นตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ขี่รถเข้ามาตรวจสอบโน่นนี่นั่น เรื่องนี้มันเป็นเรื่องปกติ แต่เรื่องเสียภาษีนี่แหละ เป็นเรื่องที่อึนแหน่จักหน่อยอยู่เด้พี่น้อง บ่ฮู้ว่าจะเป็นยังไงอีกต่อไป แต่หลายๆ คนหลายๆ เสียงก็ทำนองว่า เสียจั่งซั้นจั่งซี้ หมายถึงคนไทยนะ แต่สำหรับฝรั่งเขากลับรู้สึกว่ามันบ่คุ้มค่าของเขาหรือว่ายังไงนี่แหละ สมมุติเงินเดือนเขามีอยู่ประมาณ 30,000 เขาเสียภาษี 30% ก็คือ 9,000 เด้เลยพี่น้อง เสียเงินไปฟรีๆ 9,000 โดยที่บ่ได้อิหยังกลับคืนมา แต่ถามว่าเขามาอยู่บ้านเฮามันดีไหม มันก็ดี มันเฮ็ดให้เศรษฐกิจของเฮามันดีขึ้น เพราะว่าการใช้จ่ายของเขา การกินอยู่อยากของเขา เขาก็ซื้อ จับจ่ายซื้อสอยอะเนาะ มันก็เฮ็ดให้เงินที่ว่าเงินประเทศนอกเข้ามาในเมืองไทยเฮาค่อนข้างเยอะ เกี่ยวกับครอบครัวฝรั่ง เมียฝรั่ง อิหยังแบบเนี้ยเนาะ ก็เงินค่อนข้างสะพัดนะ แต่ถ้าสมมุติว่ามีเรื่องภาษีนี่ก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นยังไงคือกัน แล้วก็เหมือนฝรั่งเขานั่งคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็มีการซีเรียส มีการถกเถียงกันค่อนข้างเยอะพอสมควร ก็เลยเอามาเล่า เอามาถามพี่ถามน้องว่าหลายๆ คนมีไผฮู้เกี่ยวกับเรื่องนี้บ่เนาะ บางทีข้อยก็สงสัยคือกัน